เบลลาลิน่าคาปูชิน่าสวัสดีค่ะทุกคนโอ้ลายเส้นแล้วค่ะได้เลยเออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ยอยู่ตรงนั้นเหรอเฮ้ยไปเร็วเข้า เกิดอะไรขึ้น เวนส์เดย์เหรอ เวนส์เดย์ขอลายเซ็นหน่อยนะคะเวนส์เดย์อะไร เจ๊อย่าเสียงดังได้ไหมคนไม่ดังแล้วอ่ะ ฉันไม่ดังเหรอ หมายความว่าไงอ่ะ หวัดดี เป็นบ้าอะไรอ่ะ อ้าว เสทำเอือกอะไรวะ ไปไกลๆเลยห่วยแตกเอ้ย คำชะมัดหุบปาก ตามฉันมาเร็วเข้า โอ้ยก็ได้ค่ะเวนส์เดย์
เออไว้เจอกันนะ เฮ้ยจะไปไหนไม่ทราบมีแค่เวนส์เดย์เท่านั้นที่เข้าได้
มีแค่เวนส์เดย์อะไรมีปัญหาเหรอฉันคือ ballerina cappuccina เลยนะ Italian Brainrot แกเคยได้ยินหรือเปล่าฉันโคตรดังนี่ ไม่รู้จักอะ ย่าโอ้เจ็บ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 โอ้ยทำบ้าอะไรเนี่ย ฉันน่ะมีหนังเป็นของตัวเองนะ ฉันยังไม่มีเลย โอ้ยอะไรกันเนี่ยโถ่ย โอ้ยจะทำไงดีอ่ะโอ้ยหรือว่าฉันจะเป็นเวนส์เดย์ฮะกลิ่นอะไร ทำไงดีเนี่ยทำไงดีเนี่ยช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย เจ๊มันแล้วจ้า ใครก็ได้ช่วยฉันทีช่วยฉันด้วยค่ะเฮ้ยนี่เธอ เราจะต้องออกไปจากที่นี่นะนี่เธอดูสิฉันชอบตอนนี้มากเลยอ่ะมันไม่ใช่เวลามาดูหนังปะวะโอ้ยไปเร็วเข้าไม่เดี๋ยวก่อนสิ นี่ฉันเชื่อเธอทำไมเนี่ย โอ้ยโอ้ยตายสินี่เธอเป็นไรเปล่าไม่เป็นไรใช่เปล่าฮะ ไม่เป็นไรหรอกขอบใจมากเลยนะเบลเลนะเออเดี๋ยวก่อน นี่เธอช่วยฉันหน่อยสินะขอร้องอ่ะ นี่จะช่วยฉันหรือเปล่าเนี่ยอ๋อช่วยช่วยช่วยก็ได้จ้ะอ่ะแป๊บหนึ่งนะนี่ไงล่ะ ชุดสวยๆก็เอาที่บ้านไม่มีบ้านแล้วไม่ เออเออเดี๋ยวฉันขึ้นไปเอาให้เอาไว้เจอกัน เออ ทำได้ฉันทำได้อยู่แล้ว <laughs> สวยจังเลยอ่ะจะว่าไปแล้วก็อยากดื่มชาจังเลยนะ ใช่ใช่ใช่ ฉันเกือบตายแล้วไหมล่ะ โอ้ได้กระเป๋าแล้วเหรอ อ๋อขอบใจนะ เออก็ดีเอาชุดมาให้ฉันหน่อยไม่นะแย่แล้ว อะไรหรอ ก็ทุกอย่างมันไหม้ไปหมดเลยอ่ะโอ้ยเจ๋งเลยแบบเนี้ยสีดำถูกใจแม่มาก ฮะนี่เธอ เธอรู้ไหมว่าราคามันเท่าไหร่อ่ะนี่เธอเป็นไงฉันสวยหรือเปล่าว้าวสวยจังเลยอ่ะอันนี้นี่นี่ ยังไงฉันไปก่อนนะบายบาย ไม่คิดเลยว่าทางขึ้นบ้านมันจะลำบากขนาดนี้ เออ โอ้ยเจ๋งด้วย ฮะรองเท้าอืมจะไปหาที่ไหนอ๋อเจ๋งเลยถ้าอย่างนั้นก็ จะ จะเอเออีกนิดเดียวนะ อะไรอ่ะ คอกกระดิโน่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยตายหรือยัง
ยัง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 โอ้ยนึกว่าจะไม่รอดแล้วซะอีกนั่นเนี่ยอะแต่ว่าก็ยังดีนะนี่ไง
น้ำมันหมดเลยนี่นะ
ใช่แล้วอ่ะเด
แล้วจะทำไงคะอ๋อฉันรู้แล้ว
ปะโถย
นี่คุณคะแป๊บหนึ่งนะอ่ะ อ๋อดื่มกาแฟซะ
โอ้ แจ๋วมาก อืมสดชื่นจริงๆเลยแม่หนูยังไงฉันก็ขอบใจมากเลย
ดื่มอีกสิคะ
โอเค
อีก ดื่มเข้าไปเยอะๆเลย
โอ้สุดยอดเออฉันฉันฉันว่าฉันเออโอ้เครื่องติดแล้วเหรอเนี่ยพูดดีจริงๆเลยขอบใจมากเลยนะแม่หนู
เดี๋ยวก็เดี๋ยวคุณจะต้องตอบแทนน้ำใจของฉันมาก่อน
อะไรอ่ะฉันไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก
เอานะไปเอารองเท้าให้หน่อย
อ๋อแค่นี้เองเหรอ
โอ้แม่เจ้า สุดยอด
โอ้ยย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 โอ้ยเกือบเกือบไปแล้วอ่ะอันนี้ได้แล้วล่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
Oh.
โอเคได้เวลาแล้วอ่ะอันนี้
อ่าโทษทีนะเธอไม่เหมือนเวนส์เดย์เลย
ฉันก็คือเวนส์เดย์นี่ไงไม่เห็นเหรอ
ฉันว่าเธอไม่ใช่ นะ
ฉันเอออ้าวเฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย แบบนี้ก็เข้าไปได้นะสิเย้ ฉันเข้าไปนะ
เออ ซะเมื่อไหร่กันเล่า <laughs> เน่นะ
เย้ โอ้ยโอ้ยเจ็บชะมัดเลย เฮ้ย
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยฉันหน่อยฉันมองอะไรไม่เห็นเลย
เจ็บแทน นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าปริมปริมปัตตพรึมนี่ โอ้ยต้องช่วยก่อนที่หมอนี่มันจะตายสักก่อนน่ะ
เอ้ยฉันมองอะไรไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยว
เอ้ยฉันมองอะไรไม่เห็นเลย
ฉันรู้แล้วอ่ะแป๊บหนึ่งนะนี่คุณคะ อ่าได้เวลาตัดหน้าม้ากันแล้ว
โอ้เฮ้ยฉันเห็นแล้วล่ะขอบใจมากอ่ะ
ไม่เป็นไรแต่ว่าคุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม
เออฉันรู้ละแป๊บหนึ่ง นี่ไงแล้ว
โอ้ยมีวิตามินแบบนี้ด้วยเหรอ
มีสิแต่ว่าอย.ยังไม่เข้านะจ๊ะใช้ไว้ก่อนแล้วค่อยรีวิวทีหลังก็ได้
โอเคโอเค แล้วเมื่อไหร่จะโตสักทีมันออกมาหรือยังเนี่ยฮะ
ยังยังยังแป๊บหนึ่งรออีกแป๊บเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วเออเออคือคือคือว่า
ขอนขาฉัน
เฮ้ยเน่เน่ฉันเอาอีกอันมาแล้วอ่ะกินซะ
ไม่แน่ใจเหรอเนี่ย
แน่ดิจ๊ะโอ้โอ้ย
เป็นไงบ้างคะฉันดูดีหรือเปล่า อะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะนี่ไงแบบนี้
เฮ้ยดูดีจังเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
ขอบคุณมากโอ้เฮ้ยต้องไปละ นี่ฉันมาแล้วฉันคือเวนส์เดย์ฮัลโหลนี่นี่คุณ
อ่า <laughs> น่าเกลียดจริงๆ
เฮ้ย เฮ้ยบ้าเอ้ยลืมได้ไงเนี่ย นี่ส่งหัวนี่นายช่วยฉันหน่อยสินะฉันอยากได้ส่งเนี้ย
เออมันเกี่ยวอะไรกับฉันโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย นี่จะช่วยฉันหรือเปล่าอ่ะ เออเออเสียงอะไรอ่ะทำอะไรของนายอ่ะ
เป็นไง ไม่ได้ผลเหรอถ้าอย่างนั้น
แกแน่ใจเหรอ
เบลลาเลน่าไปไหนอ่ะ
ทำไงดีไม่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 เอาอ่ะ เสาอะ
เอานะอยากสวยไม่ใช่เหรอ
อะไรวะเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว
ยังไงโอเค
เฮ้ยเธอเป็นไรปะเนี่ยสวยแล้ว
ใช่ อย่างที่ฉันต้องการเลยเหรอ อย่าอย่านะ
เฮ้ยเอาของไปฉันเดียวนี้เลยถ้าไม่อยากเจ็บตัวแล้วก็
ไม่ ยอมแล้วค่ะยอมแล้ว ไม่
<laughs> ฉันจะจะจะ
เรียบร้อย มันมันหายไปแล้วเหรอใช่แล้วไม่ต้องขอบคุณหรอก ฉันน่ะชื่ออีเนตโอ้จริงเหรอ นี่ช่วยฉันหน่อยได้เปล่าอะ อ๋ออ๋อ ได้เลยนี่ยังไงล่ะจ้ามาแล้วโห สุดยอดอะฮะนี่ต้องแต่งหน้าอืม
Hmm.
อ๋อโอ้จริงด้วยนี่ไงทาเข้าไปเลยเดี๋ยวก็สวยแล้วล่ะ <laughs> นี่ไงอ๋อ เอ้ย ไม่สวยเลยอ่ะไม่ฉันไม่ชอบแบบนี้ ก็ได้ เดี๋ยวทำให้ใหม่กันแล้วกันนะ เออ เอยเราทำได้ โอ้ดูดีจังเลยเวนเซ เออข้ายังชั่วหน่อย เข้าใจมากเลย โอ้ นี่แกไอ้ทงทงซาหัว
เออจะจะจะฉันเปล่าทำอะไรสักหน่อย
นี่ช่วยหน่อยดิ มีเชลโล่มา
เออเชลโล่ไม่ต้องมาถามฉันเลย
เอานะเดี๋ยวฉันทำเอง
Come on, baby.
ขอบใจมากเลย ทีนี้ก็ระบายสีกัน เรียบร้อย
โอ้ยเจ็บอ่ะ อันนี้เธอเป็นไงเชลโลของเธอสวยไหมเนี่ย
ก็สวยอยู่แล้วถือให้หน่อยนะ
โอ้ยสุดยอดเธอไปเรียนที่ไหนมาเนี่ย
<laughs> เพราะเลยใช่ไหมล่ะ
โอ้สุดยอด
ฮะอะไรนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เอามันนี่เฮ้ยฉันไม่ให้แกหรอก
เอามันนี่เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยแกเป็นใครวะเนี่ย
หวัดดีฉันเวนส์เดย์
แล้วทำไมฉันต้องช่วยแกด้วยวะเนี่ยไม่มีทาง
ไป ไม่เกี่ยวกับเรานี่นะ
โอ้ยอย่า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 ยิงฉัน
ถ้าอย่างงั้นได้เวลาสีเชลโลกันแล้วล่ะ
เฮ้ยอะไรโอ้
Hey, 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 hey.
ฉันฟังไม่ถนัดเลยนะเนี่ย
เยอะเยอะ
คำขยับไปเองอะทำไงดีเนี่ยเยอะ
เข้าไปในล็อกเกอร์ซะ ไม่ไม่นะไม่ เข้าไปเลย ย่อ
ไอ้ได้เวลาที่ฉันต้องกำจัดแกแล้วอ่ะ
งั้นเหรอ โอเค
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยเธอเธอเธอทำอะไรเนี่ยเฮ้ยหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเวนส์เดย์
ฉันจะถามอีกรอบอยากช่วยฉันหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยช่วยช่วยก็ได้วะเฮ้ยโอเค
โอเค งั้นก็ทำตามสัญญาด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเธออย่ามามองฉันได้ไหม
เมื่อไหร่จะเสร็จ
ก็จะเสร็จแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเออเนี่ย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 วัดตัวก่อน เธอเด้อเวนส์เดย์จ๋านี่ไงล่ะติงของเธออะฮะดูดีหรือเปล่า
ก็ดูดีนะติงมานี่เร็วเข้า
เฮ้ยต้องกดรีโมทก่อน
อ้าว
แก เยเวนส์เดย์
หวัดดีติงจัดการดิ
ฮะ ยะไม่มามาอย่าอย่าอย่าไม่ไม่ไม่นะ สมน้ำหน้าอ่ะเวนส์เดย์ไปไหนแล้วอ่ะได้เวลาที่เราจะต้องไปแล้วอ่ะ อ๋อ ว้าวเวนส์เดย์เหรอ
ใช่
อ๋อมีติงด้วย
<laughs> ว่าเจอกันก็แล้วกันนะเฮ้ยขอลายเซ็นหน่อยค่ะอ๋อเวนส์เดย์มาแล้วใครกันเนี่ย
Hmm.
เยอะอ๋อเจ็บนะไฟแก ขอบคุณนะคะเออเออไฟก็ได้ ไม่ต้องเซ็นลายเซ็นอีกนานแค่ไหนเนี่ยเวนส์เดย์ค่ะหนูอยากโตมาเป็นเหมือนคุณฉันไม่แคร์หรอกเอ้าอะไรวะเฮ้ยฉันอุตส่าห์บอกความในใจมาเถอะเอ้ย เยอะน่ากลัวจัง
ฉันว่าเธอน่ะเหมาะกับอย่างอื่นมากกว่าเอาลาบูบูไปลอง
ลาบูบูเหรอเออทางโน้นเหรอ
ใช่แล้ว
เออหนึ่งสองอ๋อหวัดดีจ้ะลูกรักกลับมาแล้วเหรอ นี่อ่ะเอาไปเลยลูกขอบคุณค่ะหนูเข้าห้องก่อนนะเออวัยรุ่นก็แบบนี้แหละนะ ฉันไม่มีทางที่จะดังเหมือนลาบูบูเลยทำไงดี เฮ้ยตายได้กินเบอร์เกอร์ดีกว่า ฮะ หน้าโคตรทุเรศเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ย ออกไปซ่าออกไปใจเย็นก่อนฉันมาช่วยแกนะเนี่ย ชช่วยฉันเหรอ ลูกรักเสียงอะไรอะลูก แม่แม่ไม่เห็นเหรออะไรอะฮะยังไงเนี่ย เออไม่ไม่ไม่มีอะไรค่ะหนูแค่ตกใจเบอร์เกอร์ อ่ะไม่มีอะไรก็ดีแล้วไปกินข้างนอกเลยค่ะ เฮ้ยบ้าจริงนี่เราตาฝาเอออะไรอ่ะโอ้ยสวยจังเลยย้อยไม่ใช่ของจริงนี่หว่าจะเป็นของจริงได้ยังไงเธอกินแต่ของพวกเนี้ย อย่ามาล้อเลียนฉันนะ เธอกินแต่ของแบบเนี้ยสิวก็ขึ้นกันพอดีสิวะเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรฉันมาช่วยเธอแล้วแหละนะ ช่วยฉันเหรอฮะ กินเข้าไปเถอะนะเพื่อใบหน้าที่สวยอะ โอ้ แค่กินแค่เนี้ยสิวก็หายไปเลยเหรอ ให้กินแตงกวาไปชิ้นเดียวรู้สึก healthy สุดๆใช่ ฮะสิวหายแล้วเย้ สุดยอดอ่ะขอบใจนะล่ะบูบูไม่เป็นไรหรอกต่อไปเลยก็คืนนี้ yes อะไรต่อเดี๋ยวขอเช็คก่อน เออฉันมองอะไรไม่เห็นเลยล่ะบูบู เอออย่างนั้นเหรอ ใช่อะดี ฮะ ลองทายดิว่าสีอะไรเออสสีฟ้าเป็นเต่าปะวะเออใช่แล้วเก่งมากสมองยังดีอยู่นี่หว่า yes เอออีกแล้วเหรอเออดูสิ เออแต่แต่ตรงไหนอ๋อตรงนี้ไง อืมอ๋อเฮ้ยตรงนี้ด้วยโอ้ยแล้วก็ตรงนี้อีกอะอืมเฮ้ยนี่ทุกคนยังไงช่วยคอมเมนต์ด้วยนะว่าจุดที่แตกต่างกันนะมันอยู่ตรงไหนอีกอะ เฮ้ยได้คำตอบแล้วอะขอบใจนะ เออถูกต้อง เฮ้ยตายฉันโอ้สุดยอดเลยอะ ถ้าอย่างนั้นก็ checklist เย้ให้ดูนั่นสิทางโน้นอะเอ้ยอะไรวะเนี่ยเอาเหอะนะพักสายตาซะ ฮะ ยังไงอะ เออเดี๋ยวก็รู้เองแหละ อ๋อกีตาร์เหรอ ใช่แล้วเก่งมากเลยอ่ะต่อไปเลยทรัมเป็ตปะใช่ แล้วก็ เฮ้ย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 มันนี่เลยมันนี่เลย แทมเบอรีนเหรอ อ๋อมาราก้า เฮ้ยกองแล้วก็อันนี้เปียโนไหมแล้วก็อันนี้เหรอกีตาร์เหรอโอ้ยฉันงงไปหมดแล้วอ่ะอ้าวเออเก่งมากเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยโอ้โห เฮ้ยได้หูแล้ว เก่งมากเลยสาวทีนี้อะไรต่อเออโอ้ เท้าเหรอเออแต่แต่ว่าฉันไม่มีอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวขอคิดก่อนนะ ฮะทำอะไรอ่ะเออตรงนี้ไม่ใช่อ๋อเจอแล้วจะเอาบาร์บี้มาทำอะไรก็นี่ไง เฮ้ยบาร์บี้บาร์บี้ของจริงปะเนี่ยหวัดดีจ้ะหนูหวัดดีค่ะบาร์บี้ฉันอยากเปลี่ยนเป็นลาบูบูลาบูบูเหรอได้เลยเจ๊จัดให้อ๋อสักครู่นะจ๊ะอ๋อมาเหรอว่าไงอ้าวใช่แล้วอ๋อแป๊บหนึ่งนะ เออแป๊บหนึ่งนะเออ อยู่ตรงไหนกันละวะเฮ้ยเฮ้ยไม่เจอเลยอะ อยู่ตรงไหนล่ะเนี่ยอ๋อเจอแล้ว โอ้ดีจังเลยค่ะนี่ไงใส่เลยนะคะ อ๋อแต่ว่าเธอจะต้องเอาอะไรมาแลกก่อนได้ อ่านี่ไงคะ เอาไปเลย แบบนี้โอเคไหมคะอุ้ยแบบนี้กำลังหล่อเลยลาบูบูช่วยหน่อยสิจ๊ะโอเคได้เลย มาแล้วเหรอ Yes เคนหวัดดี
ฮัลโหลบาร์บี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
ไม่เป็นไรฉันมีแหวนฉันเตรียมไว้แล้วเอออยู่ไหนอ้อนี่ไง
บาร์บี้ที่รักแต่งงานกันเถอะนะ
Yes
โอ้โหดีจังเลยอ่ะในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกัน
อันนี้จ้ะเอาไปเลย ขอบคุณนะคะ เฮ้ยฉันได้มาแล้วล่ะเก่งมากเลย เอาล่ะไปฮันนีมูนกันได้แล้วบ๊ายบาย <laughs> อู้ได้แล้วล่ะ อืมพร้อมแล้วเอาเอาเฮ้ย โธ่เสื้อฉันไม่โอนเลยอะทำไงดีอะเออเดี๋ยวฉันขอคิดดูก่อนนะอี มันอยู่ไหนอ๋อตรงนี้ก็ไม่อันนี้ก็ไม่เอออันนี้เหรอไม่ดีเลยสักอย่างอ่ะเนี่ยฮะ ไม่ดีเลยอะเด็ก เออรอแป๊บ ฟันดีนะคุณแม่ ลาบูบูเธอมาแล้วเหรอฉันมาแล้วละเอาไปเลยขอบคุณนะ เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ สุดยอดใช่ไหมล่ะ เฮ้ยดีจังเลยอะเย้ นี่นะ โอ้แล้วก็ต้องใส่เจ้านี่โอเคได้ เดี๋ยวฉันจะแต่งหน้าเองทุกอย่างจะต้องออกมาดี น่ารักเลยใช่ไหมเออก็ดูดีละมั้งแต่ว่ายังขาดอยู่อย่างหนึ่ง โอ้ เฮ้ยดูดีจังเลยเหมือนลาบูบูสุดๆเย้ <laughs> ขอบคุณนะอันนี้อ่ะป้าไปกันได้แล้วโอเคบ๊ายบายเออฉันไปก่อนนะ